ามสิบกว่าบาท
โกหกต้นทุนอีกครับ
แล้วเสือกพูดโกหกอีกว่าราคาน้ำมันที่ขึ้นไปอ่ะไม่ได้ขึ้นเอาตามความรู้สึกแต่ต้องดูราคาน้ำมันตลาดโลกมึงจะดูหาสากกระเบืออะไรอ่ะต้องการจะ
ใช่ครับ
ต้องการจะรีดเงินจากกระเป๋าประชาชนแล้วไม่ว่าทุกอาชีพเขาด้วยนะทุกวันเนี่ยแก๊สโซฮอลนะผมอยู่ทางเหนือนะครับไอ้แก๊สโซฮอลเก้า
ครับ
เก้าหนึ่งเนี่ยก็ตกประมาณเกือบสามสิบหกบาทแล้ว
ครับสามสิบหกครับ
แล้วส่วนแก๊สโซฮอลเก้าห้านี่ก็ประมาณเกือบเกือบจะสามสิบเจ็ดบาทนะฮะก็ลองคิดดูเอาแล้วแล้วกันตอนเนี้ยแบบว่า
ครับ
ไอ้ปตทเนี่ยกับรัฐบาลเนี่ยกล้าตอบคำถามไหมเสือกให้สัมปทานต่างชาติเข้ามาจุเจาะขุดเจาะพลังงานแล้วก็น้ำมันดิบในอ่าวไทยทำไมก็ในเมื่อของเรามีน้อยอ่ะพูดพูดพูดออกมาได้มีแหล่งพลังงานน้อยเราต้องเดินหน้าหาแหล่งพลังงาน
ไม่พอฮะครับ
นะเพื่อเพื่อลูกหลานของเราที่โกหกชัดๆเพื่อลูกหลานของพวกมึงต่างหากที่ทำงานเกี่ยวกับปตทและไอ้อย่างคนที่เขาไม่ได้ไปทำงานพัวพันเกี่ยวกับปตทอ่ะก็แย่สิ
ครับ
ไอ้การสร้างจินตนาการทางทีวีให้คนเคลิบเคลิ้มอ่ะ ได้แต่เดี๋ยวนี้คนไทยจำนวนมากนะเขาเริ่มมองเห็นการโกหกของปตทรวมหัวกับรัฐบาลแล้วทำแบบนี้มันเข้าประเด็นที่ว่าอะไรรู้ไหมช่อราษฎร์หมายความว่าโกงทรัพยากรของประชาชนทั้งชาติ
ครับ
บังหลวงก็คือปกปิดโกหกว่าแหล่งก๊าซน้ำมันและธรรมชาติมีน้อยโดยอ้างการนำเข้าเพื่ออำพรางขอพูดแค่นี้ก็สวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแหมเป๊ะเลยช่อราชแล้วบังหลวงเป๊ะเลยนะครับทุจริตนี่ภาษาไทยว่าช่อราชและบังหลวงอ่า
แล้วก็บางหลวงครับ ครับ ก็คือราษฎรก็โกหกใช่ไหมครับหลวงก็กินงบประมาณต่อครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สวัสดีครับ
อ้าวขอเจริญพรคุณได้เริ่มเรียนอาหารแล้วก็
ครับนมัสการครับ ครับ
คนเลยวันวิเก่งเรียน
นิมนต์เลยครับท่าน
คือจะบอกให้นักการเมืองมันโกมันโกหกทุกพรรคแหละครับ
ครับ
มันยิ่งโกหกไม่ได้สุวรรณภูมิไปตรวจทุกสนามบินในประเทศไทยถ้านักการเมืองมีไปถือถือหุ้นนะครับมันโกงครับปปชทำไมโง่อย่างนี้ครับ
<laughs>
สี่ทีเอ็กเก้าร้อยมัน
<laughs> ซี ที เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ
มันผิดอย่างไม่รู้ไปงมโหงที่ไหนครับพูดได้ไงครับอย่างนี้ประชาชนที่เขายื่นเรื่องไปขอคุณตรวจสอบ ซี ที เอ็กเนี่ยเสียเปล่าเลยครับ แล้วก็ข้ออย่างหนึ่งก็คือจับตาดูไว้ว่าที่องค์กรมันซื้อและปัญหาที่มันซื้อที่มันที่มันซื้อมีปัญหากันเนี่ยจะบอกคนในวิอย่างหนึ่งก็คือ
ครับ
เขาเล่นละครหรอกครับผมบอกให้เลยก็ได้
ครับ
เพราะว่าหลานผมเป็นเป็นนายทั้งนายทหารที่เขาอยู่ในเรื่องวงการเรือทหารเขาโทรไล่มาบอกว่าตอนนี้เขากำลังมีการการการกินโต๊ะจีนใหญ่กัน ก็ถึงบอกเขาเล่นละครถึงไอ้คนที่ถึงไปขอเข้ามา จริงๆแล้วไอ้กรมเสมียนตาที่ขอเข้ามาที่ที่อยากไปจะได้จะได้ไปใหญ่อะโถ่เอ้ยเขารู้หมดแล้วครับ
ครับ
ไม่เชื่อไปถามเหล่ามาดิครับเหล่ามาก็ยืนยันได้ว่าคนคนนี้นะครับ เป็นแต๋วครับ เขารู้กันหมดครับ มีมีคนหนึ่งครับที่เป็นรองผอพล เหล่ามาเขาบอกมา
ครับ
แต่จะบอกให้พวกเนี้ย มันถือว่าเป็นทหารทหารจริงนะ กรณีของหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเนี่ยเคยมีทหารหน้าไหนออกมาพูดบ้างไหมครับ ตั้งแต่ผบผู้บัญชาการทหารสูงสุด บกเรืออากาศแม้กระทั่ง ไอ้กรมนทั้งหลายไอ้ความมั่นคงของประเทศไทยกลายเป็นความมั่นคงล้มเหลวอะ
ครับ
และจริงๆแล้วตอนนี้ การเคลื่อนไหวของนักการเมืองที่เคลื่อนไหวกันหลอกประชาชนเนี่ยถามจริงเนี่ยครับ มีสื่อช่องสิบสามทีนิวบ้างหลายช่องบ้างที่พูด เรื่องพลังงานเรื่องทรัพยากรทำไมถึงถึงปิดเพราะผู้บริหารทีวีแต่ละช่องครับ มันมีสัมปทานอยู่ด้วยครับ ถึงบอกบรรณาธิการสื่อหนังสือพิมพ์ก็มีครับ
ครับ
ไม่งั้นจะมีคนคนหนึ่งที่ทำกล่อง จี เอ็ม แซด ขอไปหาทักษิณทำไมครับเพราะ เกมแกมมี่ก็มีหุ้นส่วนด้วยครับ ตอนนี้มันมีทั้งโรงแรมหมดแม้กระทั่ง เพื่อนของโซเลวเก่า สดายหน่อยนะครับเสียคือ อ่าคุณอ่าที่ที่แต่พันลบครับที่เป็นที่มาชูหน้าในการกีฬาเนี่ย
สุวัฒน์ครับ
ถามครับ อ่าตัวแต่พันลบบ้านเขาน้ำท่วมแบบภาพออกมาได้ไงครับแบงก์ดอลลาร์เพียบเลยครับ
เหรอ
ครับอืม
โอ้ในโลกในโลกออนไลน์เขาออกออกมาออกนะครับไม่ใช่ว่า
เหรอครับ
ไปหาคนดูเลยครับ
โอ้โห
แบงก์ดอลลาร์เกลื่อนบ้านเลยครับ
โอ้โห
อืม
แล้วที่ข่าวที่ที่หลุดได้เพราะใครครับ
<laughs>
หลานของคุณเองครับไปโพสต์ในโลกออนไลน์
โอ้โห
ไปโพสต์ในโลกออนไลน์สิข้อมูลนี้นะครับนักข่าวต่างประเทศเขาใช้ ในการมาแล้วแม้กระทั่งพวกเราที่อยู่อเมริกาเขาเรียกข้อข้อมูลนี้แบล็คลิสต์ทักษิณบอกว่า ทักษิณเป็นคนอยู่เบื้องหลัง ทำไมการกีฬาถึงแพ้ ต้องถามเสวีครับท่านเป็นเป็นว่าอะไรอะไรหรือเปล่าครับใน พาบ้าครับ เอิญ
ไอบ้าไอบ้าครับ
เขาเรียกไอ้บ้าหรือไอ้ไอ้พาบ้าเนี่ยเพราะมันมีมีผลประโยชน์เรื่องพลังงานครับผมบอกได้เลยว่าเพราะว่าถ้าไม่เชื่อเราไปเช็คดิครับประธานที่มอบเหรียญให้กับ
ครับ
ไทยเนี่ยครับ เป็นคณะกรรมการของเชฟรอนแล้วก็ ไอคอนติก แอล เดอะคอนเนชั่นและอย่างหนึ่งเขาไม่มีความสัมพันธ์กับทำไมทำไมอยากรู้ไหมว่าทักษิณเข้าอเมริกาได้เพราะองค์กรอิหร่านครับอาหรับอิมิเรตส์ครับ
ครับ
เออมีเพื่อนเป็นอิสลามนะครับโทรมายืนยันได้เลย
ท่านมีมีสายมีสายรอรบกวนท่านกระชับนิดหนึ่งนะครับ
คือนี่จะบอกว่า จริงๆพวกเราน่าจะไปเล่นสถานทูตอิหร่านบ้างอาหรับบ้างทำไมให้ทักษิณเข้า
ครับ
และตอนนี้ครับ จริงๆบอกพลเอกประวิตรอย่างท่านเจาะขุมเรื่องพลังงานเนี่ยน่าเชิญคุณประสิทธิ์ชัยทองพันธ์มาออกรายการบ่อยๆนะครับ
ครับ
ท่านจะมาวันศุกร์วันศุกร์จะมาแล้วครับ
เพื่อได้กระชาก เพราะเพราะได้รู้ว่ากระชากหน้ากากว่าใครบ้าง
วันศุกร์นี้ครับ ครับ
ครับ
ที่เดินสายขู่แกไปถึงอดีตนายทหารนะครับ
ครับ
สายของจอจานนี่แหละครับเดินขู่
ครับ
บอกพี่มีข้อมูลทั้งหมดที่เอามาให้ผม
อืม
แล้วพี่ก็หยุดแค่นี้ครับเดี๋ยวผมสายงานต่อเพราะรู้ไหม
ครับ ครับ
นายทหารท่านนี้แหละครับเป็นเพื่อนกับอภิวัน
ครับ
โรมันน็อกครับ โอ้โหมันเป็นเรื่องที่น่าคิดครับ
อ่า
และตอนนี้ครับเราจับตาดูเลยครับมันจะมีการโกงเรื่องภาษีเรื่องเรื่องน้ำท่วม
ครับ
ครับ
เรื่องเรื่องโครงการหลวง ฝากเตือนด้วยว่า คุณปลอดประสบคุณไม่รู้เรื่องอ่ะคุณออกไปเถอะ คุณไปว่าคนนู้นคนนี้จนคุณรู้ว่าลมลมว่าคุณทำไมขอฝากคนเหล็กไว้วิใหญ่ เชิญได้ครับเชิญตามพวกไม้กันออกช่องสิบสามสยามไทยครับ
ครับ
ยังไงต่อสายรีบเชิญเกี่ยวพลัง ที่รู้เรื่องน้ำมาออกช่องสิบสามครับเพื่อได้ขัดชาติรัฐบาลปูเน่าหรือปูเค็ม
ครับ ครับ
หรือปูหลนกับสุกำพลน่ะเพราะได้ข่าวว่าปูกับสุกำพลเขาเคยเขากินร้านอาหารเลยแถวข้างปตท
ครับ
ครับ
มีพวกเราแล้วก็มีในเครือข่ายของ อ่ากูไม่กลัวมึงกับเครือข่ายลูกจีรักชาติเนี่ยที่ยังเล่นในโลกออนไลน์เนี่ยเขาบอกเขาเห็นมา ดังนั้นจึงไม่แตกต่างว่า นายกของประเทศไทยเป็นโสเภณี ไม่งั้นไอ้ไอ้งอกจะบอกได้ไงให้คนไปให้คนไปขายตัวให้ผู้หญิงไปขายตัวถามจริงอ่ะ มันพูดไม่เคยอายอายปากถึงแม่มาหรือเปล่า ก็ขอฝากเจริญพรไว้เท่านี้แหละครับ
ครับนมัสการครับท่านครับครับ
ครับนมัสการครับ
ครับก็เป็นเป็นถ้าเป็นเรื่องเอ่อท่านประสิทธิ์ชัยทองพันธ์น่าจะมาวันศุกร์นะ
ครับครับเชิญครับเชิญเลยครับลุยแล้วครับ
จะมาพูดครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับท่านนายพลแล้วก็คุณได้เลิกครับ
ครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
เออท่านนายพลท่านบอกว่ากิติรัตน์เลี้ยง เลี้ยงเออแก่นั้นมันไม่ใช่นะครับ มันมันไม่ได้เลี้ยงแก่นะครับมันเลี้ยงเฮ่ครับ
<laughs> ไม่ได้เลี้ยงแกะใช่ไหม
มันเลี้ยงเฮ่แล้วก็มันก็พาพวกมันเป็นเฮ่ไปแล้วครับ
ครับ
ครับ
เออแม้แต่การน่าจะมีตีกลาโหมก็เป็นเฮ่นะครับ และอีกอย่างนึงผมขอขอขอบอกท่านพลเลยครับผมไปได้ข่าวมาไปไปได้ข่าวมาจากอยุธยาเขาบอกว่าหมาที่โรงงานมีอยู่ตัวนึงเขาเรียกทักษิณมันนี่สิลูกเขาว่าผมได้ยินแล้วผมขำ
ครับ
แต่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
แหมต้องภาษาท่านอาทรนะครับควักควักมา
แควก <laughs> มีแควก
แหมมันจะ
มีแควกด้วย
หาใช้ได้เลยครับ
บอกแรกเป็นแควก ครับ
ผู้หญิงก็ใช้คำหนึ่งผู้ชายใช้คำหนึ่งแม่ช่างสรรหาคำเหลือเกินนะ
ครับ ครับเป็นการควบกล้ำใช่ไหมครับ <laughs> เป็นเป็นสองภาษาผสมกัน
เข้าคำครับวัน วันอาทิตย์นี้จะเป็นรองประธาน
ครับ
ภาคประชาชนเพื่อที่จะทะลวงให้เห็นงบประมาณครับว่าเป็นยังไงอะไรยังไง
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอเลยครับ
โอ้
ครับ
มันไม่ไหวแล้วประเทศไทยเรา
ครับ
มันอยู่ในลักษณะว่า ชื่อว่าประเทศไทย
ครับ
ครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าใครเขามาบริหาร
ครับ
นะเหมือนกับธนาคารต่างๆชื่อเป็นธนาคารไทยนั่นแหละลงท้ายว่าไทยไทย แต่เป็นนอร์เวย์มั่งเป็นอะไรมั่งโอ้
สิงคโปร์นี่
เออ
อ่า
เนี่ยมันมันลักษณะเนี้ยมันมัน มัน คนไทยเนี่ยไม่รู้สึกตัวกันเลยว่ามัน มันจบแล้ว รวงหมดแล้ว เพราะว่าเราเสียแผ่นดินทุกวันนะตอนนี้รู้ป่ะ
ครับ
แผ่นดินไทยเสียทุกวัน
ครับ
เสียด้วยการหักโอนโดยสำนักงานที่ดินต่างๆเนี่ย
ครับ
ในลักษณะทั่วๆไปเนี่ยหมด
ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องข้าศึกเขามามาในรูปแบบสงครามหรอก เสียรู้เขาหมดแล้ว คนดีที่จะมากอบกู้บ้านเมืองมันก็มันก็ท้อนะ
ครับ
เพราะว่าอดีตมันพูดมาแล้วไม่เห็นได้ดีเลย
ครับ
ได้แต่เรื่องที่มันไม่น่าจะได้อะ ใครจะไปทำให้มันอ่ะ
อ่า
<laughs>
ผมเป็นพ่อเป็นแม่เขาเนี่ยนะผมก็ไม่เอาถ้าลูกไม่ดีนี่ไม่ทำอะไรไว้ให้มันอ่ะ มันไม่มีประโยชน์
ครับ
เพราะว่าเราต้องทำไว้ให้คนดีคนไม่ดีไปทำไว้ให้มันทำไมกอบกู้มาให้มันทำไมประเทศชาติ
ครับ
ประเทศชาติมันก็คือสมบัติชิ้นหนึ่งอ่ะเหมือนกับสมบัติของครอบครัว ไปเอาตัวเป็นบ่าวข้าเป็นแรงเก็บหอมรอมริบไว้ เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย เสร็จแล้วมันมาทำลายกันเล่นเนี่ยต่อหน้าเรายังไม่ได้โน่มันไปดูไปดูมันทำไม
ครับ
เตรียมตัวไปโลกอื่นดีกว่า
<laughs>
แกเล็กซี่อื่นยังมีโลกมนุษย์เยอะไม่ใช่มีแกเล็กซี่นี่ อาจารย์ได้เถอะ
ใช่ครับ
ตรงกันเถอะพวกเรา
ครับ
เพราะว่ามัน มันเอาไว้ไม่ได้หรอกเพราะว่ามองเห็นแล้วว่าลางหายนะของประเทศเราเนี่ยมัน มันอยู่ไม่ไกลเลย เพราะว่าเยาวชนต่างๆเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่เหยียบทรัพย์อ่ะนะเขาเป็นคนไม่เหยียบทรัพย์ เขารับไม่ได้หรอกมีเท่าไหร่เขาก็ใช้หมด ดูแล้วมันไม่ไม่น่าไม่น่ามีแล้วเพราะว่า
ครับ
ชนะสาเขามันต่ำ เอาแล้วนะ
ครับ
ขอขอความเห็นเท่านี้นะ
ครับขอบคุณครับ
น่าคิดนะครับจริงๆชื่อธนาคารไทยแต่ว่าเป็นของชาติทหารไทย
ครับ ครับ ครับ
ไอ เอ็น จี มาถือแล้ว
ครับต่างประเทศทั้งนั้นเลย
อ่าต่างประเทศนะครับโอ้โห
ครับ จริงจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่ถ้าคิดก็จะ
ครับ
<laughs> เข้าใจสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับเชิญครับ
ครับ
ครับผมอยากสวัสดีท่านวิทยากรสองท่านนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับก็อยากที่จะกราบเรียนอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับว่า ยุคนี้ทหารเนี่ยนะครับแหมผมหนักใจแทนเลยนะฮะ
ครับ
คืออยากจะบอกว่าทหารนี่คงจะต้องพูดง่ายๆว่าต้องทำใจเนาะ คือคือทำใจให้กล้าหน่อยเนาะ นี่บอกตรงๆนะครับเพราะว่าเห็นที่ลงสือพิมพ์วันนี้แล้วแหมพูดใช้ได้คำเดียวว่าแย่มากเลย
อืม
เอ่อผมผมบอกตรงนะ คือถ้าดูวิธีการเนี่ยในเรื่องของการที่ทหารเนี่ยเขาทำงานกันเนี่ยนะฮะจบจากเรียนนายร้อยมาเนี่ยนะครับ ก็เติบโตมาเนี่ยผมว่าแทบส่วนใหญ่นี่นะแทบจะไม่ได้ พูดง่ายทำงานเพื่อประเทศชาติเนี่ยก็คือไม่ได้ออกไปรบกันจริงๆนะฮะทหารเดี๋ยวนี้จบมาเป็นร้อยเอกก็เข้าเรียนเสจริงไหมฮะ
ครับ
พอเข้าเรียนเสพอเป็นนายพันก็รอเข้าหลักสูตรชั้นนายพันใช่ไหมฮะ
ครับ
พอเสร็จแล้วก็พอถึงเวลาก็เข้าหลักสูตรที่มันสูงขึ้นมาหน่อยยิ่งพอเป็นนายพลนี่ไปเข้าหลักสูตรวปอ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ได้ดีได้ดีนะผมเรียนตรงๆว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือคนที่ ไม่ค่อยได้คุมกำลังเดินตามนายบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเติบโตขึ้นมาแล้วก็มาคุมอำนาจนี่นะเห็นชัดเลยนะทหารยุคนี้นะยุคนี้ชัดเจนเลยนะฮะใจไม่ถึงนะไม่กล้าตัดสินใจนะ
ครับ
นี่ผมบอกตรงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเเนื่องจากว่าบุคคลเหล่านี้มันไม่ได้ทำงานจริงไงพอไม่ได้ทำงานจริงเนี่ยพอมีเหตุการณ์ของบ้านของเมืองเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยการตัดสินใจเนี่ยกล้าๆขาดขาด กลัวมากเลยนะผมดูเนี่ยดูแล้ว ออกอาการเลยว่ากลัวเห็นไหมฮะเนี่ยรูปวันเนี้ยทหารยศนายพลเอกโอ้โห ยกอะไรไอ้ไอ้พานดอกเนี่ยพานเนี่ยไปขอขมากันเนี่ย
<laughs>
ซึ่งมันเสียศักดิ์ศรีมากนะครับ
ครับ
เออผมก็เลยมองว่า จริงๆแล้วเนี่ยทหารเนี่ยต้องเปลี่ยนเปลี่ยนอย่างเดียวคือเปลี่ยนใจแล้วฮะเปลี่ยนหัวใจนะให้มันเข้มแข็งขึ้นมานะ อันนี้อยากจะกราบเรียนให้ทราบเพราะว่าตอนนี้ประชาชนอึดอัดนะครับเอาเอาแค่วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะฮะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> จริงๆอาจจะต้องดูกัน หลายๆส่วนใช่ไหมครับเท่าที่ท่านดูถ้าในการถือพานนี่ก็อาจจะเหมือนโดนวางยาก็ได้ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับเชิญครับ
ครับ เออเราก็รู้ข่าวกันหมดแล้วแต่ทำไมเราทำอะไรเขาไม่ได้เลยเป็นไงเรามีคนมากกว่าเราเดือดร้อนมากกว่าเนี่ย
<laughs>
เราทำไมทำอะไรไม่ได้เราพูดกันนี้เรารู้ แต่ทำไมเราทำอะไรไม่ได้เลยครับ
ครับ
เราก็คุยอย่างนี้ทุกวันทุกวันเลยไหมครับ มันเป็นปัญหาเลยครับ อืมเราก็เนี่ยคนเราเราคนมากกว่า ครับ ครับ
ครับท่านพูดต่อเนื่องเลยครับ
ครับ เพราะเราก็มีข้อมูลมีอะไรแต่เราทำอะไรเขาไม่ได้เราแสดงว่าเราก็ ต้อง อยู่ใต้อำนาจเขาต่อไปใช่ไหมครับ
ครับ
อืมผมก็ยังคิดว่า มันไม่ถูกหรอกเราคุณ